วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนมาตราตัวสะกดแม่เกย รู้จักไหมแม่เกย ทายสิคะคำในมาตราตัวสะกดแม่เกยมีพยัญชนะท้ายเป็นตัวสะกดเนี่ยเป็นพยัญชนะอะไรเอ่ย
ยอยักษ์ค่ะ
โอ้โห
อ่านครับ
เก่งมากๆเลยปรบมือเลยนะคะนะ
ยอยักษ์ครับ
คำในมาตราตัวสะกดแม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะมาเดี๋ยววันนี้เรามาฝึกอ่านคำที่มี มาตราตัวสะกดเป็นแม่เกยกัน มาใส่ reaction ขึ้นมาอ่านทีละคนเลยลูก อ่านทีละคนเลยนะคะเรามาฝึกอ่านคำมาตราแม่เกยกัน
ร้อยรออยลอยไม่โทร้อยค่ะ โอยโอยโกยค่ะ เลื้อยรอเอือยอเลื่อยไม่โทเลื้อยค่ะ คอยกล้วยกอรออวยอกล้วยไม่โทกล้วยค่ะ
เคยคอคอเอยอเคยครับ
หายหออายอหายครับ หลาย หอรอพายอหลายครับ ด้วย
ห้อย หอ อยหอยไม้โทห้อย
อายออายออายค่ะ อ้อยออยออยมิโทอ้อยค่ะ ขายขออายอขายค่ะ
พรายพอยออายอพาย
ช่วย
โอเค นะคะ ปรบมือให้กับเด็กๆทุกคนเลยนะ เยี่ยมมากเลยค่ะ หลังจากที่เราได้ฝึกอ่านคำมาตราในแม่เกยไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ค่ะในวิดีโอมีให้เด็กๆมาค้นหาปริศนาคำแม่เกยกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเขียนลงในสมุดกันนะ โอเค
หิวจังเลย ไม่น่าลืมกินข้าวเช้าเลย หิว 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 หิว
เป็นอะไรคะ
พอถึงหน้าหิว
เป็นอะไรคะเด็กหญิงถูกใจ
น้องถูกใจหิว หิว หิว หิวมากเลยค่ะ
อ้าว แล้วเมื่อเช้านี้ไม่ได้ทานข้าวมาเหรอคะ
ไม่ได้ทานนะคะ พอดีอยากลองดูถ้ามาโรงเรียนเร็วจะเป็นยังไง
ไม่ได้นะคะข้าวเช้าสำคัญอ่ะนี่คุณนกเล็กมีนี่
โอ้
กล้วย
กล้วย
กอลออวยอกล้วยไม่โทกล้วยใช่แล้วจ้ะกล้วยนี่ รับรองว่าอยู่ท้องแน่นอนจ้ะกินเลยจ้า
ขอบคุณค่ะคุณนกเล็ก
แต่ว่าทีหลังเนี่ยเด็กหญิงถูกใจต้องกินข้าวเช้ามาเข้าใจไหมคะ
แต่ว่าน้องถูกใจก็จะมาโรงเรียนไม่ทันสิ
ทันค่ะหนูก็ตื่นเช้าหน่อยสิคะอย่าตื่นสาย
ค่ะค่ะ
อ่ะอร่อยไหมคะ
โอ้ยยังไม่ได้กินเลย
<laughs> เข้าปากไปหน่อยนึงแล้วยังบอกไม่ได้กิน อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ krunoklek
นักเรียนถึงเวลาส่งการบ้านแล้วค่ะ
นี่ค่ะคุณครู
ดีมากจ้ะยืนดีๆสิคะ
มันง่ายมากเลยนะคะ
อะไรนะพูดอีกทีนึงสิคะ
มันง่ายมากเลยนะคะ
ง่ายง่าย
ง่าย
งออายองายไม่เอกง่ายแน่ใจนะคะว่าง่าย
งออายองไงไม่เอกง่าย แน่ใจสิคะ
ไหนบอกว่าง่ายไงคะผิดหมดทุกข้อเลยค่ะแก้เลยเอาไปทำมาใหม่
เพื่อน
ไปเลยค่ะ
หนูหมายถึงเพื่อนหนูบอกว่าง่ายมากเลยค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เฮ้ย ตามต้นไม้ดีกว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยคางคก ช่วยด้วยช่วยด้วยชอวยอช่วยเมฆช่วยดอวยอด้วยไม่โทด้วยช่วยด้วย
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะเด็กหญิงถูกใจ หยุดแป๊บนึง เป็นอะไรคะบอกก่อน เอ้าถูกใจเป็นอะไรไปเนี่ยอุ๊ยตายแล้วคางคกอุ๊ยเดี๋ยวไม่เป็นไร
คางคกค่ะคุณครู
นี่ โอ้ได้เวลาให้อาหารแล้วจ้าเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยก่อนแล้วปุ๋ยปออุยอปุยไม่จัตวาปุ๋ย ไหนดูสิ
อ้าว krunoklek ทำอะไรอยู่ล่ะคะ
ก็ krunoklek เนี่ยกำลังจะใส่ปุ๋ยให้ดอกไม้
โอ๊ยสวยเหมือนหนูเลยนะคะ krunoklek
แหม
สวย
สวย
สออวยอสวย
สออวยอสวย แน่นอนสิจ้าก็ krunoklek เนี่ยดูแลเป็นอย่างดีดอกไม้ก็ต้องสวยอย่างนี้เลยจ้าแต่ความจริงมันไม่ได้สวยเหมือนน้องถูกใจนะคะมันเป็นดอกไม้ krunoklek ก็ต้องสวยเหมือน krunoklek สิคะ
สุดน้องถูกใจ
สวยเหมือน krunoklek
สุดนกใจ
สวยเหมือน krunoklek ไปไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนนะ ไปหล่นตรงไหนเอ่ย
สวยยังนะอ้าว krunoklek หาอะไรอยู่เหรอคะ
krunoklek กำลังหาของอยู่ค่ะเด็กหญิงถูกใจช่วย krunoklek หาของหน่อยสิคะ
แล้ว krunoklek หาอะไรเหรอคะ
krunoklek กำลังหาสร้อยอยู่ค่ะ
หาสร้อย
ส
สร
รอยสอยไม่โทสร้อย
อยสอยไม่โทสร้อย
ใช่แล้วค่ะหาสร้อยอยู่ค่ะ
เดี๋ยวน้องถูกใจช่วยหาค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวอะไรล่ะเนี่ย เอ๊ะนี่ไงคะ krunoklek สร้อย
อุ๊ยใช่เลยค่ะเนี่ยสร้อยของ krunoklek เองค่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะเด็กหญิงถูกใจ
ไม่เป็นไรค่ะ krunoklek โอ้โห krunoklek นี่มีเครื่อง แต่งสวยเยอะเหมือนกันนะคะน้องถูกใจขอแว่นอันหนึ่งได้ไหมคะ
นี่แสดงว่าทำความดีหวังผลตอบแทนใช่ไหมเนี่ยเรา
เปล่านะคะ
ม
โอ้ โอ้เดี๋ยวไปถ่ายรูปดีกว่า
อุ๊ยแต่จะว่าไปอันนี้ก็เหมาะนะคะเนี่ยลองดูซิ
อ้า วว้าว
ใส่สร้อยก็สวยดีนะคะ
บ๊ายบายค่ะคุณนกเล็กหนูขอยืมแต่ไม่คืนนะคะ
ไม่ได้นะเอากลับคืนมา
หนาวหนาวหนาวจังเลยหนาว หนาว
อุ๊ยเด็กหญิงถูกใจเป็นอะไรคะเนี่ย
หนาว หนาว
หนาวเหรอคะไหน
ใช่ค่ะ
สงสัยจะป่วยค่ะ ป่วยปออัวยอป่วยไม่เอกป่วย อุ๊ยถูกใจ โหสั่นขนาดนี้ นอกจากจะป่วยแล้วสงสัยผีจะเข้าด้วยค่ะ รีบพาไปห้องพยาบาลก่อนเร็ว ไปเร็วค่ะ ไปเร็วไปเร็วโอ้ย
ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะมีอะไรคะ
ทำไมครูนกเล็กถึงเขียนมือซ้ายล่ะคะ
ก็ครูนกเล็กเนี่ยถนัดข้างซ้ายไงคะก็เลยเขียนมือซ้ายค่ะ
ซ้าย
ซ้ายซออายอซ้ายไม่โทซ้าย
ซออายอซ้ายไม่โดซ้าย
เนี่ยครูนกเล็กเขียนข้างซ้ายเพราะครูนกเล็กถนัดซ้ายส่วนถูกใจเนี่ยเขียนข้างขวาก็เพราะถนัดข้างขวาไงคะ
อ๋อค่ะ
คุณโนเรียค่ะหนูไม่เห็นตัวหนังสือค่ะ
สีอะไรสีอะไร โอ๊ย ฟังไม่ค่อยชัดเลยอะเอามาใกล้ๆหู
เด็กหญิงถูกใจทำอะไรอยู่คะ
หนูกำลังตรวจหวยอยู่ค่ะคุณนกเล็ก
ฮะตรวจหวยหวย
หวย
หออวยอหวยไม่ได้นะคะเป็นเด็กเป็นเล็กนี่มาเล่นหวยได้ยังไงคะ
หอววยอหวย หวยก็บ้านหนูจนนะคะ
ยิ่งจนต้องยิ่งขยันทำมาหากินค่ะแล้วก็เรียนหนังสือไปค่ะ
ขอฟังอันนี้ก่อนได้ไหมคะ
ไป ไม่ค่ะ
มา
ไปเลยไปค่ะไปตั้งใจเรียนค่ะ
แล้วงั้นครูไปกับหนูได้ไหมคะ
เดี๋ยวครูไปค่ะเดี๋ยวครูตามไปรีบไปค่ะ
ไป
แหมเร็วๆสิคะรีบไป
ก็ได้ แย่นะคะ
อะไรเนี่ย ครูน้องนะคะอุ๊ยไม่มีอะไรค่ะอุ๊ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คำในมาตราแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดทุกคำค่ะ โอเค คำในมาตราแม่เกยคือคำที่มีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดทุกคำนั่นเองนะคะนะมาดูละครสั้นไปแล้วมีคำว่าอะไรบ้างลูก
สวยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ กล้วยค่ะ ป่วยครับ หวยค่ะ
ปุ๋ยครับ สร้อยค่ะ
ซ้าย ง่ายค่ะ
ง่ายเก่งมากเลยมีทั้งหมด9คำใช่ไหมลูกนะอ้าวเอาคำทั้ง9คำนี้ที่อยู่ในวิดีโอเขียนลงในสมุดให้ถูกต้องค่ะลงมือทำเลย